สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะในวันนี้ดูจากการแต่งตัวของผมในวันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นตัวละครตัวอื่นไม่ได้เลยนอกจาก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 หมอผีครับผม แต่งชุดเป็นไคจูนะฮะเป็นชุดใหม่นะเออชุดนี้นะเป็นชุดใหม่ของเออเจ้าตัวโมเดลปลาฉลามนะฮะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมาเล่นตัวละครหมอผี skin ใหม่นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็น skin แรกๆเลยที่ผมมีนะฮะก็อ่า skin แรกเลยได้อาตีเป็น skin แรกเลยนะจริงๆเจ้า skin ตัวนี้นะมันจะมาคู่กับ skin ของนักมายากลนะฮะแต่ว่านักมายากลอันนี้คือเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้เล่นหมอผีก่อนนะเพราะว่าหมอผีผมผมยังไม่เคยเล่นลงช่องเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นมาพร้อมกับ skin นี้เนี่ยแหละนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดของ skin ตัวนี้กันดีกว่านะครับผมในวันนั้นณบ้านเกิดของเขาโชคชะตาได้นำพาปาฏิหาริย์อันว่างเปล่าให้สงบลงยามรุ่งอรุณเหลือเพียงเถ้าถ่านและควันไซส์เท่ากับยี่สิบสองคืออะไรไม่รู้ฮึมเวทมนต์หรืองั้นเหรอปาฏิหาริย์อย่างนั้นเหรอไม่มีอะไรมากไปกว่ากลอุบายอันชาญฉลาดเพื่อหลอกคนอื่นและหลอกตัวเองละกันฮะอันนี้คือเป็นรายละเอียด ของ skin ตัวนี้นะครับผมซึ่งก็ความสามารถก็ไม่แตกต่างอะไรจากหมอผีปกติเลยนะก็คือสามารถสาปคนได้นะครับผมคือเราสามารถไล่มนต์สาปเขาได้แล้วเขาก็จะเดินแบบเหมือนคนดิ้นรนจะเป็นจะตายนะฮะแล้วก็จะเอื้อไปเลยนะครับผมนั่นแหละนะฮะนะเดี๋ยวผมตั้งเป็นหน้าจอหลักด้วยดีกว่าดูสิโอ้อย่างเท่เลย ป้าบหมอผีโอเคครับผมโอเคเอาเลยดิหมอผีอันนี้แล้วกันหัวกระป๋องไปแล้วกันนะหมอผีนะฮะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะตัวนี้ไหนๆก็ได้ skin มาแล้วเออโอเคหุย เฮ้ยอย่างเท่แต่เสียดายกอซิล่าผมไม่ได้ออกซีนมัน <laughs> มันเป็นชุดธรรมดาโอเคอ่าสังเกตนะฮะตอนนี้คือตัวเมนูหรือว่าปุ่ม skill นะมันจะแตกต่างจากเดิมนะฮะมันจะไม่เหมือนเดิม เฮ้ยมีลูกอมไอ้ตรงนี้ด้วยเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้โอเคตกใจหมดถึงว่าโดนปาด ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเกม bug
ผมบอกเลยว่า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 ผมเป็นหมอครับผมเป็นหมอครับสีผมจะไปครับ
โอ้อะไรครับเนี่ยเอาเกม bug เอาเอาเอาโอเค
เขากดโหวตเลยครับเขากดโหวตเลยครับผมจะไปชุบสีน้ำเงินเขากดโหวตต่อหน้าต่อตาเลยครับ
แล้ว แล้วสีไหนพูดอยู่เนี่ยอ๋อโอเค มันไม่ขึ้นขอบส้มมันไม่ขึ้นขอบผมก็ไม่รู้ทุกคนว่าสีขาวอย่างนั้นเหรอ ทุกคนว่าสีส้มทุกคนว่าสีขาวบ้วยกันไปบ้วยกันมาเนี่ย
เอาใครกันแน่เนี่ย ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นอยากโดนปาดคนแรกก็ไม่ได้
เฮ้ยพูดอย่างงี้เดี๋ยวพี่หมอผีคนนี้จะสะเดาะเคราะห์ให้เอง ฮ่าฮ่าอ่าข่าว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 
ขาวครับเชื่อผมครับถ้าถ้าไม่เชื่อผมลองลองให้คนตาย
มีโจ๊กไหมเนี่ยไม่มีโจ๊กแต่มีวิญญาณนะต้องระวังเหมือนกัน
ไม่ถ้า
โอเคข่าวได้ออกไปดูแสงเหนือนอกยานแล้วนะ ฮือ วิญญาณซะด้วยนะ เอ้ยแล้วทำไมผมกดเดินไม่ได้อ่ะไปไปไปดื่มป๋องแป๊บเอ้ยโอเค อะไรอ่ะอ๋อเพื่อนเราเนี่ยเลยแล้วคือตอนนี้คือผมกดเดินไม่ได้ทุกคนเกมมันบั๊กนะ เดี๋ยวละกดไปสิเฮ้ยมันกดไม่ได้อ่ะเกมมันบั๊กอ่ะเฮ้ย เอาเฮ้ย โอเค เกมมันบั๊กผมกดเดินไม่ได้ทุกคนผมต้องใช้เมาส์เดินอะไรครับเนี่ยโอ้โหเจอบั๊ก <laughs> บั๊กซ้อนบั๊กเพิ่งจะเจอไปเมื่อโหวตที่แล้ว <laughs> อ่าแล้วใครพูดเนี่ยอ๋อมันสีม่วงพูดมันมันไม่มีขอบอะทุกคนผมไม่รู้ใครพูดวะเนี่ย
เดาไปเลยเดาไปเลย
<laughs> บาบาบาข้ามข้ามเอ้ยพูดเปิดไมค์พูดไม่ได้ด้วยฮัลโหล
ไว้
เปิดไมค์พูดไม่ได้ทุกคนอะไรครับเนี่ยเกมบั๊ก <laughs> What the เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่แป๊บนะฮะจบตอนนี้เนี่ยผมกดเดินไม่ได้ทุกคนอันเนี้ยฟังเสียงคีย์บอร์ดนะ ก็เดินไม่ได้ต้องใช้เมาส์เดิน อืม
ไอ้เหี้ยกาก
อ๋อไม่ทันละ
อาจารย์
โอเคเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะฮะยังไม่ได้กดใช้ skill เลยผมกดเดินไม่ได้เดี๋ยวต้องออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะฮะ เอาเฮ้ยไคจูเผือกเหรอเฮ้ยเฮ้ยไคไคจูพระราชาเหรอเฮ้ยสวัสดีเพื่อนสายพันธุ์เดียวกัน <laughs> โอเคมาหลังจากที่ผมออกเกมไปมาดูกันว่าหมอผีจะใช้ skill เป็นยังไงนะรอบเมื่อกี้คือชนะเพราะเพื่อนแบกเท่านั้นเลยนะฮะเพราะไม่ได้ใช้ skill เลยนะกดใช้ไม่ได้นะฮะมันใช้ได้แหละแต่มันใช้ยากนะมันกดยากอุ้ยอย่างเท่ อย่างเท่นะฉากเปิดตัวแต่ชุดไคจูผมก็ไม่ได้ออกอยู่ดีนะบทบาทก็ประมาณนี้นะมีจอมกับมีจอมกับจอมนะฮะมีจอมสองคนอีกคนนึงจอมโจรอีกคนนึงจอมตะกะเก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อนโอเค โหปิดประตู ปิดขนาดนี้ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ อุ้ย โอเคน้องหมีกดไปแล้ว
ไอ้ส้มไอ้ส้มแฝงเป็นแฮกเกอร์นะ
ส้มแฝงเหรอโอเคอ่ะ
เป็นมายากลครับเออขโมยอะไรมาไม่รู้
อะไรส้มเหี้ยแต่ผมหมอไอ้เหี้ยผมอยู่ห้องคุมมึงมาอยู่ห้องคุมตอนไหนวะมินผมอยู่กับไอ้เขียวนี่ไอ้เขียวมันตัวตลกเนี่ยเขาถอดร่างเนี่ยมันอยู่ห้องคุมตอนไหนวะแม่งมาบ้วยผมเฉยแฮกเกอร์อะไรไม่อยู่ห้องคุมผมอยู่กับมันสองคนกับไอ้เขียวแต่ไม่เห็นสีมิ้นนะไม่เห็นสีมิ้นนะบอกเลย
เอาส้มไปเอาส้มไปหมอบนปลอมไอ้โมงมันจะเล่นกูเมื่อกี้ใครไม่โดนไปแล้วเนี่ยไอ้โมงมาไล่กวดผมอยู่อะ
โอเครอบนี้มีกินด้วยนะเพิ่งสังเกต
กูก็ถอดร่างนั่นแหละถอดร่างไปห้องไฟกูถอดร่างไปกูเห็นสีแดงกับสีม่วงอยู่ด้วยกันอยู่ตรงห้องอะไรที่โดนปิดประตูขังอะข้างอะ
กูทำเหี้ยอะไรกูหมอ
อ่ะปะ
ข้ามไปข้ามไปมาเล่น
โหวตไปแล้วดิลาก่อนสีส้มสีส้มนายจะไปหรือเปล่าลาก่อนลาก่อนสีส้มเฮือลาก่อนไม่ใช่แฝงด้วยใครโบยคนนั้นก็รับเคราะห์ไปแล้วกัน <laughs> อ่ะจระเข้เผือกออกทำงาน โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อตกใจหมดเลย
กูบอกว่าข้ามไปนะมันอยู่กับกูเนาะแล้วมึงไปโบยมันทำไมบอกอยู่ว่ามันรูดบัตรอยู่กับกูรับผิดชอบชีวิตมันไปนะม่วงแดงนะอยากเอามันออกมากอะมึงก็โดนโหวตไปเนาะเอาลูกเรือออกโบยมั่วด้วยมันยืนด้วยกันสองตัวตอนที่กูเห็นนะมันอยู่กับไอ้ส้มไงตอนที่น้ำเงินมันตายอ่ะมึงเข้าใจที่กูพูดปะน้ำเงินตายที่ควบคุมอ่ะมึงมีที่อะไรอ่ะก็โหวตกูมากูเป็นคนโบยมันเองนั่นแหละไม่ต้องโหวตอื่นเขาหรอกเขาขโมยกันหมดแหละเอากูมา
เกือบ ฮ่า ใจเย็นครับ
ปัญญาอ่อนมึงแค้นเหี้ยของมึงเนี่ยฮะ มึงเออหรือเปล่ามึงเอาลูกเรือออกว่า
<laughs>
มันออกสองแล้วเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย
ใจเย็นครับ <gasps>
อะไรของมึงเนี่ยโดนกูขโมยแล้วล้อไปอ่ะ มึงเออปะเนี่ยมึงเอาไอ้ขาวไปเถอะ
เอ้า
มึงเอาไอ้ขาวไปนั่นแหละ
อะไรวะ
ก็เกือบตายแล้วไอ้กดปุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลงที่ขาวได้ไงเฮ้ย
เขาก็เล่นตามมันบอกมันเป็นหมอมันอาจจะมีบทปลอมคิดได้หลายมุมไหมคือว่ามึงอาจจะแฝงคู่มันเออเขาก็ออกไม่ใช่ก็เล่นตามเกมไปดิเนี่ยไว้มึงเดาไปเขียวว่าโจรม่วงไปขโมยมา
มาลงที่ขาวได้ไงขาวยังไม่ได้ทำอะไรเลยรอบเมื่อกี้ขาวก็ไม่รู้ ขาวไม่เห็นเหตุการณ์เลยขาวก็ไม่ออกเสียงไงขาวก็โหวตตามเขาไปขาวผิดอะไรเนี่ย
ขาวไปขาวไปเออขาวมีเรื่อง
เอ้า
เขียวไปว่าโจร
เออ
มาลงขาวได้ยังไงอ่ะ
ก็อยากให้มีเผ่าพันธุ์เดียวกับผมไงเอออยากอยู่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้เราเป็นเพื่อนด้วยกันไม่ได้หรอ
จัดไปจัดไปจัดไปเอาข่าวไปเอาข่าวไป
เอาเฮ้ยเฮ้ยสีม่วงเราสาวเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน
ตรงนี้ข่าวแฝงชัวร์
เอาเฮ้ย เกือบไม่ลงอีกป้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมสีม่วงชอบโฮมาโลนหรออยู่ด้วยกันไม่ได้เออยังไม่ได้กดใช้ skill เลยนะเนี่ย ดูท่าน่าจะไม่ได้กดอีกแล้ว
มึงขโมยกูตอนไหนไหนกูยังถอดร่างได้อยู่เลยมึงขโมยกูไปตอนไหนเหรอกูยังถอดร่างได้ปกติอยู่เลยเนี่ยมึงขโมยยังไงวะสีม่วง
อ้าวอ้าว
มึงก็เอาสีม่วงไปดิกูก็ไม่เห็นมันถอดนะร่างอ่ะ
เออ
ว่ามันมายาจริงก็มันถอดตรงตีนกูเว็บก่อนหน้าเนี้ยถอดตรงหน้าห้องควบคุมมาน้ำตาลก็เห็นมึงก็ไม่มีปากพูดเลยว่าน้ำตาลโอ้ย
เออ เออใช่ใช่ผมเห็นอยู่ตาที่แล้ว
ไอเอ๋อไปไปเอาไอ้ขาวไป
เอ้า
ก็บอกอยู่เอาไอ้ขาวไปไอ้ขาวกับชมพูเนี่ยจบแล้วเออเยอะอะไรวะเอาขาวไป
โอ้ยเสียใจอ่ะเราอุตส่าห์มาเป็นไคจูด้วยกันนายจะโหวตเราออกได้ไงสีม่วงเราอุตส่าห์เป็นครอบครัวเดียวกันถึงจะไม่ใช่ครอบครัวแต่เราสปีชีส์เดียวกันนายจะมาโหวตเราอย่างนี้ไม่ได้มันไม่ถูกต้อง <laughs> ไม่ได้เผ่าพันธุ์นี้ต้องมีครอบครัว family นะรู้จักหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย มั่วจัดว่าผมโดนโหวตออกละ
ข่าวไป
ดูดูผมมีมงนะเออผมมิสแกรนด์ระดับประเทศอ่ะคุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
เกือบไปแล้วว่ายังไงซะรอบนี้ผมว่าผมโดนโหวตออกแน่นอนเนื่องจากผมอยู่สปีชีส์เดียวเขาไม่ได้ผมก็จะต้องปาดเขายังไงล่ะตามมาทำไมแดงเงา ตายแล้ว คำอย่างนี้มันต้องมีมูล
ให้ภาพมันบรรยาย
อะไรอ่ะ
พี่ใจเย็นหน่อยคือ คือสรุปคืออะไรค่ะพี่
เลย
มวยวัวสีขาวไปแล้ววะไอ้เหลืองแม่งจะมาขโมยบทกูเนี่ยมันไล่ขวดกูอยู่เนี่ยกูจำได้แล้วไอ้ม่วงแม่งจะขโมยบทกูแต่ไอ้เหลืองแม่งสวนมาแต่ไอ้ม่วงก็ขโมยบทไอ้เหลืองมันก็เหลือแค่น่ะขาวน้ำตาลชมพูอ่ะมึงเอาขาวไปก่อนดิ
เฮ้ยอะไรก็ขาวขาวทำอะไรผิดเออเมื่อกี้ผมอยู่ห้องกล้องนะผมดูกล้องอยู่ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ขาวมีมีดไม่มี ผมไม่มีมีด
ไม่ได้ไม่ได้ราชาสั่งแล้วมันชิงผมเกิดครับ
ไม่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  <laughs> อะไรกันเนี่ยก็ซีล่าทำอะไรผิดเดี๋ยวผมเก็บลูกอมนี่ไว้ก่อนแล้วกันบางพางเออ มาผมแก้บนให้รู้ว่าเราบริสุทธิ์ขนาดไหนห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หก ผมแก้บนนะผมแก้บนนะผมแก้บน นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ
น้ำตาลมึงไม่แก้วะเหลืองเอาขาวไปเลยนะน้ำตาลอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ทำไมมึงไม่ตายไอ้ม่วง
เออทำไมไม่ตายอ่ะอ๋อ <laughs> แย่แล้ว
เออทำไมกูไม่ตายวะหรือว่ากูถอดร่างตอนที่มันสาบกูกูเลยไม่ตายวะ
เออใช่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 โอ้ยแย่แล้ว ขำใส่อีก อะไรเมื่อกี้ม่วงสาบผมคุณเห็นพี่สีหรือเปล่าผมอ่ะเป็นเออจริงๆผมเป็นไอ้นักมายากลน่ะเออเมื่อกี้ม่วงสาบผมตาบอดสีกันแล้วมอง <laughs> ยังจะแถ ตามนั้นตามนั้นโอ้ยม่วงเลยไม่ทำอะไรนายนะนายมากล่าวหาเราตั้งแต่ต้นเกมนะเพื่อน ความเงียบความเงียบที่ มีอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ เออ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนสีก่อนผมว่าสีน้ำตาลน่าจะเป็นโชคของผมนะฮะก็ซิล่าช็อกโกแลตนะฮะรอบนี้ผมต้องสาบหุ้ยรอบนี้เป็นเอ่อ map ธรรมดานะที่ทำไมมันธรรมดาได้ยังไงมันต้องเป็นนี่ไม่ใช่เหรอฮาโลวีนเดี๋ยวเล่นแบบใจเย็นๆนะฮะร่มๆไว้มีโจ๊กเกอร์กับฮันนี่บีอันนี้เราไม่ต้องกลัวนะฮะ เล่นแบบเงียบๆเย็นๆ
เอาฟ้ามินไปฟ้ามินฆ่าเราที่ห้องพยาบาลสีอะไรชุบไม่รู้
แย่แล้วเพื่อนเพื่อนผมจะไปแล้วเหรอชะตากรรมมาเพื่อน อือแบ็กเดาเพื่อนผมแล้วละอาโหวตเพื่อนไปแล้วเรียบร้อย โอเค โอเค ขอโทษนะเพื่อนแต่เพื่อความเนียนในการเล่นเป็นลูกเรือของเราลูกเรืออะไรล่ะฆาตกรแกล้งนำ quest ก่อนแกล้งตีเนียนโดบน้ำดื่มชูกำลังด้วย ไปแล้ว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 อย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง โอเค อ่ะแดงกด
มันคืออะไรวะเหลืองมึงลองบอกมาดิไอ้เหลืองปาดไอ้ชมพูแตกในห้องแอดมินเมื่อกี้นะที่เรา
<laughs>
โหวตสีแดงไปไม่เนียนเลยเอาสีแดงไปเลยเหลืองคนดีเนาะเมื่อกี้หมอชุบเขาแล้วเมื่อกี้เราเกาะแฝงแต่ว่าเรามาอยู่ฝั่งลูกเรือแล้วแล้วก็สีแดงเป็น
อ่าโอเค
มันเป็นไอ้นี่อะไรนะนายอำเภอมันยิงเรา
อ๋อ <laughs> ไม่พูด
ไม่เป็นไม่ทำเหี้ยอะไร
เอาแดงไป
ลูกเรือเขาแพ้กูพูดได้
ใจเย็นครับใจเย็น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  โอเค เฮ้ยโอเคครับ เฮ้ย เดือดท่อ <laughs> เดือดท่อใจเย็นนะ
เอาน้ำตาลไปน้ำตาลไปเลยมันเป็นโจ๊กเปล่าวะหรือว่ามันเป็นสวะวะไม่รู้ขอโทษลืม
แล้วแต่แล้วแต่ถ้าถ้าผมเป็นผมไม่น่าโดดแบบแล้วแต่เลยวิศวะเนี่ยมีวิศวะฆาตกรกับโจ๊กเกอร์เนี่ยคนที่โดดได้อะ
อย่าเพิ่งโหวตอย่าเพิ่งโหวตเราเกาะสีส้มนะ
โอเค อ่าโอเค โอ้โหเพื่อนเราแรงอาฆาตสูงเหลือเกินปิดประตูตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ลูกเรือ quest จะเสร็จแล้ว
อ้าวน้ำตาลไปเกมจบกูเป็นโจ๊กอ่ะน้ำตาลเป็นตามตาน้ำตาลมันโดดท่อกับกูอ่ะ
มันโจ๊กมันโจ๊กมันโจ๊กอย่าบ่นมันมันโจ๊ก
อืม แล้วแต่เลยนะฮะมันมีบทที่ลงท่อได้อยู่สามสามฝ่ายอะแล้วแต่เลยผมเห็นเขียวโดดท่อด้วยแล้วผมก็เลยลงไปดูว่าว่าเขียวจะไปไหนผมอยู่ในท่อผมดูอยู่อะ
เอาน้ำตาลไปเลยถ้ามันเป็นโจก็ช่างมันเหอะนี่มันชนะไปเอาน้ำตาลไปไม่ก็สีเขียวอ่ะสองตัวนี้แหละเอาน้ำตาลไปเลย
เหลืออีกห้า quest เองทำ quest ดีกว่าไหม มันเหลือห้า quest เองนะ เอ้ย อืม
เป็นต่อไปน้ำตาลข้ามข้ามไปน้ำตาลกูช่วยมึงมึงก็ไปปาดใครสักคนนึงอ่ะไม่ไม่ก็ปาดไอ้ส้มก็ได้นั่น
<laughs> ผมไม่ได้เป็นผมอะเป็นวิศวะผมแก้ให้แล้วไงรอบเมื่อกี้อะ ข้ามไปเดี๋ยวช่วย
มึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆนะคือตอนนี้คือเขียวไม่ได้ช่วยผมหรอกนะฮะโหวตตัวเองอยู่คือตอนนี้ถ้าปาดส้มปาดเขียวดีกว่าไหมหรือยังไงดีวะเนี่ยคือมันก็จะเหลือฮันนี่บีไง รอถ้าเขียวอยู่ในท่อเขียวก็โดนนะ เอ้ยไม่ทัน ตามไป
กูบอกแล้วแล้วแต่เขาว่าเขาจะช่วยอะไรกูก็บอกอยู่ว่าไอ้ตาลเป็นมันไม่แก้ปฏิกรณ์มึงเห็นไหมนะ
ไม่แก้อะไรผมโดดท่อขึ้นมาแก้อยู่น่ะสีเขียวก็เห็นสีเขียวก็เห็นแล้วสีเขียวก็มุดท่อลงไปเขียวอะโจ๊กแล้วแต่นะจะเชื่อใครนะขาวนะสีเขียวอะโจ๊กผมอะเป็นวิศวะสีขาวหรือเปล่า
โอ้ยว่าตายเออเราฮันนี่ไอ้น้ำตาลเป็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราเลือกฝั่งก่อนสองตัวนี้แต่ว่าเราเราน่าจะเลือกสีเขียวแหละ
จบแล้วมั้งแล้วแต่ครับ โอ้ยคือถ้าเขาเกาะกันได้เมื่อไหร่เกมจบมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เมื่อกี้คือผมน่าจะแบบดักอยู่แล้วก็แบบสาบเหี่ยวไปเลยนะอ่ะเกาะเกาะเกาะอ่ะจะเกาะใครเกาะอ่ะ เรียบร้อยนะฮะ
กูบอกแล้วว่าน้ำตาล
จบ เอาเฮ้ยหน้าดำหน้าจอดำ เอาชนะเหรอเอาเฮ้ยชนะ เฮ้ย โอเค เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่านะฮะสำหรับคลิป skin ใหม่ของหมอผีนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็น skin แรกของหมอผีแล้วก็เป็น skin แรกๆเลยของผมนะมันมีสองตัวทุกคนก็เรียกว่าเป็นสองตัวที่เป็น skin แรกของผมแล้วกันนะเป็นหมอผีกับนักมายากลนะครับผมอ่าถ้าชอบกดไลค์แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรนะผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างได้เลยนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอกัน อะไรวะเนี่ย